เขาให้เขาโอ้ยให้เขาแล้วสิมาเปิดได้นี่เนาะ ไม่รู้เรื่องเลย พาคนรวยนะคะมาขนดอกไม้ เราจะมาดูว่าดอกไม้คืออะไรมันคือผู้ด่างนะคะ เราก็จะพยายามไม่ซื้อนะคะ ป๋าอยากได้อะไรป๋าจะซื้อดอกไม้ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ใช่
มาดูทำไมดอกไม้ข้างในอ่ะ
มันทางเข้า
<laughs> ป๋า รู้แล้วเราจะประหยัดได้ยังไงเราก็ขโมยจับปลาไปกินสิคะ นกก็มีให้นะคะ นี่กระถางเพชรก็อยากได้กระถางอยู่นะ แต่เราก็ต้องดูก่อน
ก็สนต้องโดนแดดอย่างเดียวไม่โดนแดดตาย
นี่ต้องเอาไอ้นี่ไป
ตายแล้ว
เห็นเขาปลูกอุ้ยมันออกดอกดอกจริงดอกปลอมวะเนี่ย
ดอกจริง
ดอกจริงตอนนั้นซื้อไปหลอกฉันนะคะเป็นดอกปลอมฉันก็เลยไม่
ก็สนนะตาย
กี่บาทวะเนี่ย ดอกนี้ไปไว้ในห้องวิลเลียม ดอกสวยอะมันออกดอกมากนะปลูกตะบองเพชรไม่เคยออกดอกเลยตายเรียบ ดอกนี้นะคะที่บ้านเราอีสานบ้านเราเยอะตัวโน้นอีกนะคะ โอ้โห 50% ลดราคา ลดก็ไม่ซื้อเว้ยเก็บเงินไปกินข้าวนี่ต้นนี้ไม่เข้าใจว่าปลูกยังไงไม่เคยรอดเลยนะ ไม่เคยออกดอกไม่ใช่ไม่เคยรอด นี่ป๋าต้องซื้อนี่ไปแขวนลงข้างล่างแล้วหน้าหนาวมาดอกออกดอก
ฮะ
สวยด้วยใช่นี่ไปแขวนอย่างนี้แล้วหน้าหนาวมามันก็จะออกดอก
เหรอมาซื้อข้างหน้าได้ไหม
ดอกมันสวยด้วยนะ
เพราะเขาจะได้มีเวลาเลือกกระถาง
แล้วก็มาดู
ต้องซื้อสองอันหรือ pot เดียวหรือว่า pot ตัวเดียว pot เดียว
มันใหญ่เร็วอยู่แต่ถ้าอยากได้กับกระป๋องใหญ่แล้วก็ซื้อใหญ่ เดินดูนะคะ ฟังเสียงนกเสียงกา
อ๋อแต่ มันอยู่ได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติเลย
อยู่ได้ทั้งปีเห็นไหมที่เพชรปลูกอยู่ตรงบ้านเพชรน่ะ
ไม่เห็น
นี่ ตรงที่ไอ้ไฟอ่ะอู้กระถางเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหมกระถางปวดปากเอ้ยนี่ไงอีห้อยได้อยู่ได้อยู่นะ
ต้องซื้ออีห้อยมา อีห้อยมันเล็ก
มันเล็กเกินเหรอ
ถ้าจะปลูกทั้งปีทั้งชาติอีห้อยมันต้องใหญ่กว่านี้
นี่อยู่ ชีวิตบ้านเขากระถาง เพชรก็ไม่ซื้อหรอก
ทำไมอีร้าน
เราได้แต่ดู
อีพันขาใช้ร้านนั้นอีห้อยมันยาวใหญ่กว่านี้เหรอ
มันเป็นไม้ เด็ดเข้ามา
ต้นไม้ไม่ซื้อนะคะเพราะว่าต้านแดดไม่
ต้นนี้ไม่ซื้อนะคะที่บ้านมี มาจุดนี้ทีไรคือ นึกถึงเพื่อนจุไลขโมยดอกไม้ไปแช่โอ้ นี่ดอกหน้านี้
ไหนซื้อไอ้ตำหนักไปปลูกให้ลุง
เราดูต้นที่ ขึ้นปีหน้า โอ้ต้นนี้ไม่ซื้อนะคะบ้านเพชรมีแล้ว กำลังเพาะเยอะโอ้ยต้นนี้สวยอะ สวยอยู่นะ ของเพชรมีตัวนี้น่าจะ99ถูกด้วย ตัวนี้ก็จะกระถางใหญ่ ต้นไหนที่มันออกอ๋อข้างนอกที่มันจะออกปีหน้ามันต้องอยู่ข้างนอกปะ ไปเราเดินสวนข้างนอกกัน
มันลงไป
พระเจ้าช่วยอู้เราเจอสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราเจอแล้วปะ
ฮะ
เจอแล้ว
ไหน
นี่เลย ต้นนี้นะคะต้นดอกกินได้ สองอุ้ยแพงจังเลย99เลยเหรอ พระเจ้าช่วย ต้นแค่นี้99เอาต้นไหนดี เอาตัวนี้เจอนี้ ตัวนี้ใหญ่สุด99โคนนะ เหตุผลที่ฉันไม่ซื้อต้นไม้
เราซื้อแค่ต้นเดียว
ก็ต้นเดียวมันก็ใหญ่มากเลย
เอาอีหลีสิ
เออเพชรเอากระถางเดียวปีที่แล้วกระถางเดียวกินพื้นที่บ้านเยอะมากนี่เป็นดอกไม้แขวนนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นดอกไม้ขึ้นพรึม ดอกนี้ไม่ขึ้นนะคะ ดอกนี้จะตายมีหลายสีให้เลือกดอกนี้เพชรปลูกที่เมืองไทยอยู่นะคะ กลับไทยเพชรก็จะไปปลูก ดอกเฟื่องฟ้านะคะ แต่เราไม่ซื้อ เนี่ยดอกเฟื่องฟ้า นี่เลย ก็ตัวนี้เกสเลิฟ ก็มามีผักชีลาวด้วยนะ อู้สงสัยต้องซื้อผักโขมไปปลูกหรือเปล่า อยากได้ผักโขมที่สวิตน่ะ
อันนี้มันไม่อยู่ทั้งปีทั้งชาติเหรอ
ไม่มันตาย ต้นไม้ที่อยู่ในนี้คือไม่อยู่ทั้งปีทั้งชาตินะคะ เดี๋ยวมันตายนี่ผักอะไรนะที่เขาไปทำสลัดหรือเปล่า เปล่าแตงกวาหรือเปล่าจะเพาะให้
อ๋อ อันนี้มันคืออะไร
แตงกวาไง
เอาแตงกวา
แตงกวา นี่คือ มะเขือ ผัก ต้นหนึ่งก็89โคนโอ้ยดอกตังโอ ดอกกี้โกค่ะ นี่ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บ มะเขือเทศนะคะ ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บ ต้นหนึ่งเท่าไหร่นะ กี่ร้อย
249
ฮะ
249
249เมล็ดพันธุ์ผัก
ไอ้ไหนที่มันอยู่ได้ทั้งปีทั้งชาติ
ดอกอะไรที่อยู่ทั้งปีทั้งชาติปาจะหวานเม็ดใช่ไหม ดอกอะไรที่ขึ้นมาอีกเอาไปปลูกก็ได้
เพลากูเนี่ยมันตาย
ไม่ตาย
ตายบ้านลุงอะไม่เคยรอด
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อีเนี่ยแหละที่ข่อยซื้อไป
นี่ต้องปลูกข้างนอก แล้วก็มันก็จะกอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปี
ไอ้เนี่ยแหละที่เจ้าบอกว่าต้องขุดเอาหัวออก
แต่ ใช่ ไม่ตัวนี้ปลูกในดินก็คือมันกอใหญ่เลย
อีต้นเนี่ยแหละที่ข่อยซื้อไปที่บ้าน
ต้นนี้ก็อยู่ทั้งปีปะ ต้นนี้ขึ้นมาใหม่ได้ นี่ ต้นข้างนอกนี้ทั้งหมดคือขึ้นมาได้ทุกปี ป๋าก็เลือกอยากได้แบบไหน
เนี่ยข่อยเจอต้นนั้นไป
ไหนต้นไหน
ต้นเนี่ยที่ข่อยซื้อไปที่บ้านหกต้น
เออ ไม่เอามาด้วย
เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีดอกแล้วดอกมันช็อก
แต่ อย่างว่าแหละมัน
เนี่ยดอกมันช็อก
ใช่ เพราะว่าอากาศหนาวแล้วก็ร้อน ปีนี้ไม่สวยนะเนี่ย พันธุ์นี่ สีชมพู อยากได้สีไอ้นั่นสวนผักข้างนอกนะคะ มีอะไรปลูกมากมาย ป้าก็เดินดูว่าอยากได้แบบไหน
อันนี้คือทั้งปีทั้งชาติเลยเหรอ
เออ นี่ต้นไม้ที่อยู่ข้างนอกนี่
เฮ้ยงั้นซื้อกุหลาบดีกว่าเพชร
ฮะ
งั้นข่อยซื้อกุหลาบดีกว่า
กุหลาบขึ้นสูงเกินป่าไม่เหมาะ ถ้าจะซื้อกุหลาบก็ต้องซื้อกุหลาบเหมือนที่ ตาลุงแกซื้อ อุ้ยเพชรจะไปดูต้นองุ่น เพชรอยากได้ต้นองุ่น ต้นองุ่นอยู่ไหนคะ
ไอ้นี่มันจะโตเร็วเนี่ย
เรามาเปลี่ยนดอกไม้คุณลุงนะคะ พนักงานเราก็ทำนะ ส่วนข้างหลังเพชร
เจ้าจะเอาเฉียงหรือตรง เฉียงมันอย่างนี้เหรอ
เอาเป็นวงกลม
อย่างเงี้ย
เออ แม่สวยมากเลยอะเด่นมากเลย เราคิดถูกแล้ว
แล้วปีหน้ามันจะขึ้นไหม
ปีหน้าขึ้นมันยิ่งแตกกอเราจะมาเพิ่มอีกนะคะ เราก็จะขุดใหญ่เรื่อยๆนะคะ คุณลุง <laughs> จ้างไอเอมาเต้นดีกว่าไหม <laughs> เราก็ได้เจอหนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆก็ร้องไห้หมดเลย น่าสงสารหนุ่มๆ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ซื้อดอกพันธุ์นี้มาค่ะ เป็นหญ้า สีชมพูขึ้นทุกปีนะคะ ขึ้นทุกปี มางวดที่แล้วยังไม่มีดอกไม้ หลายๆหลุมเขาก็มาทำดอกไม้ตกแต่งแล้วค่ะ สวยงามตะการตา เจ้าช่วย นี่เงินงานหลักของเรานะคะ งานไม่ใช่งานในวันหยุดค่ะ งานอดิเรกคือเราจะเอาขยะจากนี้ไปทิ้งขยะนะคะ เราเอาตรงนี้ออกค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการตัว ที่ทำปุ๋ยหมักนะคะ ตอนเอาไปทิ้งก็ใส่นั่นเลยค่ะ รถเข็นนั่นเอง แล้วก็พ่วง รถพ่วง รถพ่วง แล้วพ่วงเอาไปทิ้งที่ถังขยะนะคะ โอ้เหนื่อยจากที่ไป ไหว้หลุมศพของคุณลุงเรียบร้อยนะคะ เพชรก็มาทำงานบ้านค่ะ ก็คือเอาสิ่งนี้ออกค่ะ เพื่อที่จะให้บ้านไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะ ก็จะเอาไปทิ้งขยะค่ะ ขับรถไกลพอสมควรค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะสำหรับวันหยุดค่ะ แพ้อย่างแรงค่ะ ต้องพักผ่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมา โอ้ หมดแรงก็ต้มค่ะ กิจการงานบ้านเสร็จนะคะ เราก็มาร่วมงานวันเกิดค่ะ กับเพื่อนคนไทยในนอร์เวย์นั่นเอง นี่คืออาหารค่ะ ที่เสิร์ฟสำหรับแขกผู้มาร่วมงานนะคะ เป็นงานวันเกิดที่จัดขึ้นไม่บ่อยครั้ง
ของใหญ่ๆนะ
นัก
โอ open me โอ้ของเราพักน้ำหรือสิริด้วยสิริด้วย Open open me
บ่แม่นของปลอมบ่
เปิดเลย เปิด
มันเป็นอีหยังมันเป็นอีหยัง
เปิดเลย นี่จะกระดาษอะไรอยู่นี่น่ะ
มันคืออีหยังคะ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จากเดอะแก๊ง
เขาให้เขาโอ้ยให้เขาแล้วสิมาเปิดได้นี่เนาะไม่รู้เรื่องเลย
เอาเงินคือกองออกหยอกอยู่ตารางเงินอยู่ข้างล่างนะเงินเสียอาจับโจรนะคะเห็นโจรแล้วหนึ่งนะคะ
แบงค์500แลกไม่ได้มันแลกกับคอย
ทางเทิงไป Happy birthday to you.
เอามานี่
เอาละครับขอบคุณน้องหมีแล้วก็ทีมงานนะครับเดอะแก๊งด้วยนะฮะสำหรับของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับป้าจ๋อมของเรานะครับ
เราจะปิดกล่องเราจะปิดกล่อง
อ่ะน้องยอดมีอะไรจะพูดกับพี่จอบไหมน้องยอดหมดนิดนึงหมดนิดนึงนิดหน่อยโอ้ยเพิ่งจะไม่ถึงเวลาสูงอ่ะไว้พรให้พี่จอบนิดนึง
ผู้ใหญ่อบตผู้ใหญ่ขนาดนี้จบ
อ้าวพี่เม่นอวยพรให้กับเจ๊จอบเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลสุขสันต์วันเกิดเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮง
ดูแดงมีที่
แดงมี
ขอบคุณพี่มิ้นนะครับช่วงนี้นะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศวันเกิดนะคะ ฉลองวันเกิดให้พี่จอมค่ะ ก็มี คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ ผู้คนที่มาร่วมงานก็สนุกสนานเฮฮากันค่ะ เพราะว่านักร้องจากเมืองไทยมามอบความสนุกอบอุ่นให้กับพวกเรานะคะ นานๆทีค่ะ
อะไรนะ
นี่แหละค่ะกับบรรยากาศ ความสุขนะคะ ของคนไกลบ้านค่ะ ก็จะมาชุมนุมกันดูคอนเสิร์ตของคุณแมนกันค่ะ เรียกได้ว่านักร้องท่านนี้ประทับใจเพชรสุดๆค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่ สละเวลาออกมาเที่ยวกับเพื่อนๆ เพื่อฉลองวันเกิดให้พี่จอมนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.